สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับเซลล์บาสสามเหลี่ยมออโต้เหมือนอย่างเคย วันนี้ก็มาคุณพ่อมาซื้อเงินสดครับผม
ครับ
จากเราไม่เห็นรถนะ มาวันนี้ตัดสินใจซื้อเงินสดเลย
ได้
อันนี้ออกใหม่ป้ายแดงล้านกว่าบาทนะ
ครับ
พ่อครับอันนี้ผมขายพ่อเท่าไหร่เอ่ย
880,000
880,000เป็นไง ออกใหม่ป้ายแดงล้านกว่าบาทบาส
มากเลย
คันนี้ขับสี่นะครับ
ครับ
ขับสี่คุณพ่อมาจากจังหวัดอะไรครับ
อืม บึงกาฬ
บึงกาฬออกรถกับผมง่ายไหมพ่อ
ง่ายครับ
ใช้อะไรบ้าง
ใบบัตรประชาชนใบเดียว
แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่ง
โอ้สิบแลกแสน
ได้จริงไหมพ่อบอกหน่อยชัวร์ไหม
ได้จริงครับ ได้จริงชัวร์
เอาแค่ใบนี้มาอ่ะอันนี้พ่อให้เราแล้วเนาะ
อืม ให้
นี่พ่อเพิ่งให้มา แต่พ่อให้สองใบ ตอนแรกจะให้พ่อสองคัน พ่อบอกว่าเอาทีละคันแล้วกันลูก โอเค ขอบคุณพ่อมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพามาดูภายใน ตัวนี้เป็น V-Cross นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี daytime running light มีไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัดใจ แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่ V-Cross ไฟโตๆไฟมองกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วย มาดูด้านในครับผม นี่ ระบบไฟฟ้าหมดนะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอสัมผัส 8 นิ้ว เกียร์ออโต้ นี่ดูเบาะปรับไฟฟ้า ทุกอย่างไฟฟ้าหมดเลยคันนี้ แค่800,000กว่าบาท ออกใหม่ป้ายแดงล้านกว่าบาทนะ มาเจอบาสนำแบงค์10แบบนี้เข้ามา เดี๋ยวบาสจัดให้ครับผม เจอโปรดีๆแบบนี้ได้ หรือโทรมาที่ 0915399888 เดี๋ยวบาสจัดให้ ขอบคุณครับ